สำหรับจอยเกมนะครับผมที่เพื่อนๆมีอยู่เนี่ยแล้วเรารู้สึกว่าพักหลังเนี่ยจอยมันเริ่มมีปัญหา เรารู้สึกว่าบางทีที่เราบังคับบางทีที่เรา control เนี่ยมันไม่เป็นไปตามดั่งใจที่เราต้องการเนี่ยเราอยากจะ test เนี่ย มันมีวิธีไหนบ้างนะครับผมเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำวิธีการ test จอยนะครับผมซึ่งวิธีที่ผมจะแนะนำในวันนี้เนี่ยมันใช้ได้แทบจะทุกจอยทุกชนิดเลยนะแทบจะทุกชนิดของเครื่องเกมเลยไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งของ พี เอส เองนะครับไม่ว่าจะเป็น พี เอส สาม พี เอส สี่ พี เอส ห้า นะครับผม Nintendo Switch ที่เป็นจอย Pro นะครับผมหรือแม้กระทั่ง Xbox หรือแม้กระทั่งจอย พี ซี ที่อย่างเช่นเป็นพวกจอย Logitech อะไรพวกนี้ก็สามารถทำการตรวจเช็คได้เดี๋ยววันนี้เนี่ยวิธีและขั้นตอนเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ อันดับแรกเลยนะครับผมที่เพื่อนๆต้องเตรียมนะครับก็คือโน้ตบุ๊กหรือว่าคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะของเรานั่นเองนะแล้วก็เดี๋ยววิธีการเข้าไป test เนี่ยก็ทำตามนี้ได้เลยนะครับผมให้เราเข้ามาที่หน้าอ่า Google นะครับผมพอเราเข้ามาที่ Google แล้วเดี๋ยวเพื่อนๆ search ตามนี้ได้เลยนะครับคำว่า controller test นะครับผมพอเราเข้ามาแล้วปุ๊บเนี่ยให้เราเลือกที่ลิงก์อันแรกเลยนะครับผมที่เป็นลิงก์เนี่ยครับ Gamepad Test เนี่ยครับเรากดเข้ามาได้เลยพอเรากดเข้ามาแล้วนะครับผมเราจะเจอหน้าตาแบบนี้นะครับผมทีนี้นะครับอย่างในกรณีที่ผมจะ test จอยของ PlayStation สี่ นะครับผมให้เราทำการนะครับผมเอาสายชาร์จจอยเนี่ย ยู เอส บี เนี่ยที่สำหรับเป็นสายชาร์จของ PlayStation สี่ เนี่ยเสียบเข้ากับ พี ซี ของเราหรือว่าเสียบเข้ากับโน้ตบุ๊กของเรานะครับผมนี่นะครับผมจะเสียบเข้าไปนะครับผมพอเสียบเข้ามาแล้วนะครับผมให้เรากดปุ่มใดปุ่มหนึ่งก็ได้นะครับผมอ่ะผมกดปุ๊บทีนี้นะครับทุกคนหน้าตาก็จะเด้งขึ้นมาเป็นแบบนี้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมขอกากบาทตรงนี้เอาก่อนพอหน้าตาเด้งขึ้นมาเป็นแบบนี้แล้ววิธี test นะครับเบื้องต้นเราเริ่มจากอนาล็อกก่อนนะครับผมให้เราลองหมุนดูนะครับทุกครั้งที่เราปล่อยอนาล็อกนะครับ จุดต้องกลับมาอยู่ตรงกลางนะครับผมนี่นะครับผมจะลองโยกดูนะครับผมทุกครั้งที่เราปล่อยอนาล็อกเนี่ยจุดต้องกลับมาอยู่ตรงกลางนะครับอันนี้ก็อนาล็อกฝั่งขวาฝั่งซ้ายเราก็ทำเหมือนกันเลยนะครับผมแล้วเราก็ลองกดปุ่มดูอ่ะ อาร์ หนึ่ง นะครับผมลองดูนะครับว่าขึ้นนะครับผม อาร์ หนึ่ง อาร์ สอง นะครับ แอล หนึ่ง แอล สอง ประมาณนี้ อาร์ สาม แอล สาม นะครับหรือแม้กระทั่งปุ่ม Option หรือว่าปุ่มแชร์ปุ่ม เอ็กซ์ โอ สี่เหลี่ยมต่างๆเราลองกดดูนะครับว่ามันติดหรือเปล่านะครับผมอันนี้ก็เป็นวิธี test เบื้องต้นเนี่ยอย่างสมมติว่าผม test กับจอย PlayStation สี่ อยู่เนี่ยในโปรแกรมเขาก็จะขึ้นบอกเลยนะครับผมว่าเป็นจอย PlayStation สี่ นั่นเองนะครับผมหรือแม้กระทั่งนะครับจอย พี เอส ห้า เดี๋ยวผม test ให้ดูนะครับผมทุกอย่างทำเหมือนกันนะครับเพื่อนๆให้เราเอาสาย ยู เอส บี นะครับผมเสียบเข้ากับ พี ซี ของเรานะครับผมหรือว่าโน้ตบุ๊กนั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวผมลองดูกับจอย พี เอส ห้า ให้ดูนะครับผมก็ทำเหมือนกันเลยนะครับพอเราเสียบมาแล้วปุ๊บเรากดปุ่มใดปุ่มหนึ่งนะครับมันก็จะขึ้นแจ้งเตือนนี่นะครับผม ก็จะขึ้นแจ้งเตือนเป็น controller ของจอย PlayStation ห้า วิธี test ก็เหมือนกันเลยนะครับลองหมุนดูนะครับผม ว่ามันจะเด้งกลับมาอยู่ตรงกลางหรือเปล่าหรือถ้าบางคนนะครับที่ต่อแล้วแล้วเรารู้สึกว่าอนาล็อกรวนถ้าว่ามันค้างอยู่อย่างเงี้ยนะครับผมถ้ามันค้างอยู่เงี้ยแสดงว่าอนาล็อกของเรามีปัญหานะครับหรือดูอีกอย่างหนึ่งก็คือนะครับสมมติว่าถ้าอนาล็อกรวนนะครับตรงนี้จะขึ้นเป็นสีน้ำตาลนะครับผมจะออกเป็นสีเทาๆน้ำตาลแบบนี้เลยนะครับผมทุกครั้งนะครับต้องขึ้นเป็นสีขาวนะครับผมอนาล็อกทั้งสองฝั่งนะครับก็ลองกดดูนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมหรือนะครับผมอย่างอันนี้เป็นจอย พี เอส ห้า นะครับผมหรือถ้าเราอยาก test จอยของค่ายอื่นบ้างที่ผมแจ้งไว้ตอนแรกอย่างนี้เป็นจอยของ Xbox นะครับผมเป็นจอยของ Xbox นะครับผมอันนี้จะเป็นแบบมีสายนะครับเราก็สามารถทำการเสียบสาย ยู เอส บี เข้าได้เลยนะครับเดี๋ยวลองดูนะ เดี๋ยวมาลองดูกัน อ่าพอผมเสียบสายเข้าไปแล้วปุ๊บเนี่ยมันขึ้นเลย Xbox Controller Xbox สามหกศูนย์ นะครับผมก็ test เหมือนกันเลยนะครับผมทุกอย่างทำเหมือนกันทุกอย่างนะครับผมลองกดดูนะครับผมว่ากดได้ไหมอันนี้ก็จอยสมบูรณ์ทุกอย่างในส่วนของ Nintendo Switch นะครับเพื่อนๆ Nintendo Switch ก็ทำเหมือนกันแต่ว่ามันจะ test ได้เฉพาะที่เป็นจอยโปรนะครับผมแล้วก็ต่อสาย ยู เอส บี Type C แล้วก็ทำแบบนี้เหมือนกันเลยนะครับผมอย่างเช่นที่ก่อนหน้านี้ผมลอง test กับจอย Logitech นะครับผม เอฟ สามหนึ่งศูนย์ ที่เป็นจอย พี ซี โดยตรงก็สามารถ test ได้เหมือนกันแต่เดี๋ยวเพื่อนๆถามว่าอ้าวแล้วถ้าแบบจอย Xbox ที่เป็นไร้สายมัน test ได้ไหมอันนี้ผมยังไม่ได้ลองนะต้องขออภัยด้วยแต่ถ้าเป็นจอยที่เป็นมีตัว wireless รับสัญญาณนะที่เป็น wireless รับสัญญาณคล้ายแฟลชไดรฟ์เนี่ยเสียบเข้ากับ พี ซี แล้วก็ test เหมือนกันได้เลยอันนี้ทำได้นะครับผมก็ประมาณนี้ก็จะมาแนะนำเบื้องต้นนะครับผมก็นี้จะเป็นการ test แบบละเอียดนะนี่เลยนะครับกดได้ทุกปุ่มนะครับเราลอง test ดูเลยนะครับผมที่สำคัญเลยคืออนาล็อกเพื่อนๆเนี่ยส่วนใหญ่จอยเวลารวนเนี่ยก็มักจะมีปัญหาตรงอนาล็อกคืออนาล็อกค้างบ้างอะไรบ้างนะครับผมอย่างที่บอกนะครับผมทุกครั้งที่เราหมุนอนาล็อกทุกครั้งที่เราปล่อยเนี่ยจุดต้องอยู่ตรงกลางเท่านั้นนะครับผมบางอันอาจจะมีสั่นๆบ้างนิดหน่อยอาจจะมีสั่นๆบ้างนิดหน่อยไม่มีปัญหานะครับซึ่งมันเป็นปกติของสินค้าผ่านการใช้งานนะครับผมมันจะเป็นไปได้ยากที่มันจะนิ่งอยู่แบบนี้เลยนะแต่นี้จอย Xbox เนี่ยผมก็ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะครับผมมันก็เลยยังเนียนๆอยู่นะครับผมในส่วนของจอย พี เอส สาม ก็ test ได้นะอ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตลองให้ดูนะพอดีผมมีอยู่พอดีนะคือทำเหมือนกันเลยแต่ว่าเดี๋ยวจะ test ให้ดูว่ามันสามารถ test ได้จริงนะครับผมอ่าแล้วก็เดี๋ยวขอแจ้งเพิ่มเติมนะครับผมจอย PlayStation สาม อันนี้เนี่ยไม่ใช่ของแท้นะอันนี้เป็นจอยเทียบนะคือผมมีสำรองไว้นะผมเผื่อเวลาเราได้เครื่อง พี เอส สาม มาแล้วก็เราไม่มีจอยหรือว่าจอยมีปัญหาก็เสียบสาย ยู เอส บี เหมือนกันนะเดี๋ยวลองดูนะว่าจอยที่ไม่ใช่ของแท้เนี่ยมันจะสามารถ test ได้หรือเปล่านะครับเพื่อนๆอ่านี่นะครับผมเสียบสาย ยู เอส บี ไปเรียบร้อยนะครับผมปึ๊บสัญญาณไฟขึ้นกดหนึ่งทีปุ๊บนี่เลยขึ้นเลย Sony พี เอส สาม ก็ทุกอย่างก็ test เหมือนกันหมดเลยนะครับผมนี่นะครับทุกอย่าง test เหมือนกันเลยก็จอยที่ไม่ใช่ของแท้ก็สามารถ test ได้เหมือนกันนะวันนี้ก็ มาแบ่งปันความรู้นิดๆหน่อยๆนะซึ่งจริงผมก็ใช้วิธีนี้มานานแล้วก่อนหน้านั้นผมใช้ test ในโปรแกรมนะครับผมสำหรับจอย PlayStation เท่านั้นแต่ก็อันนี้ก็เป็นอีกที่หนึ่งที่ผมใช้ test จอยเบื้องหลังคือรู้สึกว่ามัน test ได้ละเอียดกว่าก็ลองไปทำกันดูนะสำหรับใครที่รู้สึกว่าจอยของเราเริ่มมีปัญหาเนี่ยก็ลองดูนะผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับสวัสดีครับ